โอ้ยเป็น10หมุนที่โคตรมันเลยคุณผู้ชมเอ้ย รางวัลทั้งหมด total win 54,480 บาทโอ้ก็สวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งกับเกมกัปตันค่าย PG มากันทุน 11,828 บาท จะ bet สัก200 พอแล้วมั้งไป และเหมือนเดิมของเราสูตรของเราก็คือ Quick Spin กดแบบไม่คิดชีวิตจิ้ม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 แม่นเลย และก็สำหรับเกมกัปตันนี่นะ มันจะมีพวงมาลัยด้านบนเห็นไหมทุกการชนะมันก็จะเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆสุดที่คูณ5นะข้างนอก free game และเกมนี้มันจะทำลายสัญลักษณ์ทุกครั้งที่ชนะเนาะ ก็แบบนี้เลยตัวเคมาก็แตกก็ชนะไปแล้วก็รอสัญลักษณ์ใหม่ลงมาก็จะเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆ ก็อย่างที่เห็นกัน bet หนักก็มีโอกาสที่จะแตกมากเพราะตัวคูณมันมีข้างนอกนะจ๊ะ แต่จังหวะนี้พูดเพลินๆเหลือ 7,000 แล้ว เอา อย่าทำอย่างนี้กับพี่เลยกัปตันลูกรักของพ่อ ยังไง free game ก็นกกระสาเห็นไหมเห็น scatter นกกระสา3ตัวเนาะนกกระสา <laughs> อ่ะ และยังไง โอ้โห 7,700 สุดท้ายนี้จะไปถึงใฝ่ฝันหรือเปล่าทุยฝั่งฝันโธ่เอ้ยไอ้ตายเถอะอ่ะตัว K ไป150 บาทตัว Q ลงมาไหมโอ้ตัว A ไปก่อน100 และคูณ3ยังไงตัว Q ลงมา 3,270 บาทคูณ3และคูณ5มาตัว K 200โอ้ยังไง สัญลักษณ์แพงๆเต็มเลยเมื่อกี้ น่าเสียดาย แต่จังหวะนี้กลับมาที่ 8,900 นะ ทุกคนเงินขึ้นขึ้นลงลงเบ็ดแพงแบบนี้แหละเงินมันจะขึ้นขึ้นลงลงไวมาก แต่เราก็ต้องระวังตอนที่เงินมันลงเร็วด้วยนะ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ควรจะหยุดแต่เราไม่หยุดเรามาเปิดประทุนให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้ ว่ากัปตันลูกรักของผมเนี่ย 1,250 บาทกัปตันลูกรักของผมเนี่ยมันจะแตกหนักสักเท่าไหร่ ทุกครั้งที่มาเล่นค่าย PG นะต้องแวะมาหากัปตันก่อน อ้าวยังไงลูกเหลือ 5,000 แล้วยังไงลูกเอ้ย โชว์หน่อย อุตส่าห์ยอขนาดนี้แล้วไม่โชว์นี่หน้าหักนะ เรียบร้อย quick spin ของเราเป็นผล ลงมาทีละ3ตัวและหน้าตัวคูณเพิ่ม3 6 9 15ถ้าไหลไปถึง15นะบอกเลย ระทมแน่ และจังหวะนี้ <laughs> ไม่มีอะไรอ่ะขวดเหล้าโอเค600ยังไงบอกมาสิตัว A ช่อง2มีไหม อีก4รอบเอา5รอบเนาะ150 บาทและจบลง4รอบสุดท้ายโอ้ย2รอบสุดท้าย อ่ะ600โอเค อ้าวขวดเหล้า300เอ้ยนี่กู bet 200นะเนี่ยมึงจะให้กูแค่ 2,000เหรออ้าว 4,000 แล้วโอเคได้มาอีก 2,000 โอ้900มาจังหวะนี้ไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำ450ขอขวดเหล้าหน่อยโอ้โห 35,250 บาทและยังไม่จบตัว K ตัว A ต่อ 1,350 บาทและยังไงตัว Q ตัว A 3,450 บาทและขวดเหล้ายังมาอยู่ 1,500 บาทยังไงตัว K ลงมาต่อแน่นอนกากบาทที่ 2,400 บาทโอ้โหตัว A มาไหมมา750และมีอะไรอีกไหมโอเคจบลงไป เฮ้ย big win ไปดอกนี้โอ้ย ลั่นสุดๆกับลูกชายของผมนะครับกัปตัน mega win ไปแล้ว เท่าไหร่เท่าไหร่รวมแล้วเท่าไหร่เมื่อกี้แตกหลายช็อตมาก super mega win โอ้โห 20,000 ขึ้น 30,000 และก็จบที่ 48,390 บาทกับเหลืออีกหนึ่งหมุนสุดท้าย โอ้ย เหนื่อยจริงๆกับลูกชายของผมคนนี้อ้าว combo ไปอย่างนี้ขวดเหล้าลงมาต่อเรียบร้อยตัว A ลงมาแน่นอนโบะตัว K ต่อด้วยโอ้โห 2,610 บาทและโอเคจบลงโอ้ยเป็น10หมุนที่โคตรมันเลยคุณผู้ชมเอ้ย รางวัลทั้งหมด total win 54,480 บาทโอ้ย กำไรของเรานะเราเอามา 11,800 เนาะกำไรก็ตก 40,000 กว่าบาทโอ้ย 40,000 48,000มั้ง โอเควันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเล่นนะครับ add เลย AMB888VIP อย่าลืมเติมแอดนำหน้าด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย